เนี่ยว่ามีเมนละ
สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้กินแซ่บแบบนัวๆเบื้องเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังสูเบื้องหลัง
ใครก็เป็นได้ เนาะ หายากเด้อเล่มชาแนลอะหรือ
อันนี้ช่องเนี่ย
เล่มชาแนล
โอ้ย
ยังล่ะใช่ล่ะใช่ล่ะ
ปลาผ้าเลาะปลา
บ่เตะ
ปลาพาละ
ผ้าเลาะปลาผ้าเลาะก็มีอย่างเนี่ย
ก็ไปเลาะ
เอาไปละ
เข้าไปละ
ปลาไปเลาะ
แล้วก็เสื้อแน่
กลัวชัวแน่
คั่วชั่วนี่อย่างไรก็
โคตรเสื้อแน่
อันนี้คือ
คั่วชั่วเนี่ย
อันนี้คือเล่มชาแนล
ชั่วแน่
เพื่อนแน่
เล่มใช่แน่
อันนี้เล่มชาแนล
ชั่วแน่
เบื้องหลังอร่อยนัว
มาแต่มึงได้เตี่ยแซมแห้งอีหลีเด้อ
บ่แม่นว่าอันเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดดิบเด้
อืม
บ่ถิ่มบ่ถิ่ม
เฮานี่เฮานี่โตโตดี
นี่ครับบ่ทีมครับบ่ทีมเลยครับ
อืม
เนี่ยพี่จุ้ย
เป็นไรกินต่อ
ที่หยุดเฮ็ดคลิปก็สิประมาณนี้จะมีทีมมากินซอยจังซี่แหละ
เขาเอิ้นว่าโตกันบูดครับ
เอ อย่านบัว
ถูกต้องถูกต้อง
ร้าน
อืมคักอีเดียแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
ครับ
กินได้หมดมือหมดมือสมว่าเป็นซ่องกินอยู่น้ำกันได้หมดมือ
แต่กับบ่อ้วนคู่ก็ได้
แมนหุ่นก็ดีเด้แบบหุ่นดีได้ตรงหุ่นดีเด้
หุ่นดีดีเข้ายางพานสันอึ้งลืงอยู่
แบบต้องได้เด้แบบ แบบแบบว่าพ่อให้เขาได้ว่านะแบบขายหุ่นขายหุ่นสินะ
เออ แมน แซ่บครับ
อืม
เอาลองชิมต่อมหุงดูแซ่บบ่ฟิวไม่ได้เตียแซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บมันบ่
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเป็นตำบักหุ่งนี่เนาะไข่สวยแน่เนาะสู
ปาด
เอามาทำไมเออเธอซื้อซื้อหยังกันหนู
น้องโอม
น้องโอมซ่องอิหยังก็
ปั๊บไปเลาะจ้ะ
ป้าไปรอบัดติเฮ็ดซองมานี่ไปรอใส่แน่เนี่ย
สุหม่อง
ว่าดูที่มอง
ไปทุกหม่อง
อัน
ไปมองได้นักมองนั่น
คันสวนพี่จุ้ยอยู่นี่เราก็รัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูนี่สวยสวยบ่หุ่นผู้เด้อยายเตี่ยเด้อเนี่ยมาถ่ายกับยายเตี่ยได้อค่ะมื้อนี้กับโอ้ยจักจังไดบุมื้อนี้
เหลือสุดนะว่านัดกันนี่
มาเด้อมากินกระ
สวัสดีค่
มามา
ทกโลก
ะยายเตียค่ะยายเตีย
แบบมาอันเนาะได้มาเทื่อเดียวแล้วก็สิให้แบบให้เขาแบบเทื่อเดียวแบบเลิศๆแล้วสามารถตื่นเต้นเอา
ตื่นเต้นมากอุ้ย
หัก
เจอ
ได้
หักคะแนนนักเรียนวะเนี่ย
อุ้ยถ้าบ่ได้ไทยถ้าบ่ได้ไทยกล้องหนาว่ะสามสองพะเนาะงวดนี้เนาะ
แมนไม่ได้ถ่ายกล้องหลังผม
อืม
อืมแต่ละคนเนาะ
ถ่ายกล้องหลัง
เอาแบบมันสิกาถึงได้จังไหน
ได้เดี๋ยวให้หยุดถ่ายกล้อง
เดี๋ยวอยู่สิเบิ่งให้
บอกอ๋ออ๋อเวลาถ่ายต้องมีคนดูให้ตลอดนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเมมเต็ม
อืมคักบ่ล่ะ
ว่าฉันสวยบ่เหรอเธอเธอสวยกว่าฉันฉันสวยกว่าเธอ
อันนี้ไปอันไปเบิ่งกันเอาเด้อ
แม่
โอ้ยสวยจังเลย
เบิ่งให้ดูดิผู้ใดสวยกว่ากันหน่อย
อุ๊ย
เหมือนเลขสิบสองเลยค่ะ
มื้อนี้ให้โซบานหน้าตื่นเต้นอีหลีโดเว้าบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ
ระวังถูกหักคะแนนจิตวิสัยเด้อเดี๋ยวหยุดอันอันนี้กัน
บ่ได้เด้อนี่หาคะแนนได้นี่หาคะแนนคุณครู่ได้นี่
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาไม่ตรงเลยเอาไม่ตรงนี้ป่ะ
คุณครู่ได้นี่ ใส่จังไหนก็ได้ดอก
มันสิกลัวๆป่ะวะ
อืม
ใส่กระโปรงตรงใส่คู่เดี๋ยวใส่อมนี่ก็
แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอเธอใส่จังไหนก็ได้ดอก
เปรี้ยวบ่ล่ะซิมเบิ่งแล้วบ่
ฉันเป็นแขกรับเชิญแล้วนี่
ตื่นเต้น
โอ้จงหอดจงหอดอันอันกางเกงปะนั่นมาสิ
อ้าวตื่นเต้นอีหลีดิ
อุ้ยจะมาพูดแท้
เดี๋ยว
นี่ใส่แม่บอกนี่เลยเด้เธอ
ฮะ
แบบนี้แบบนี้เอาเอาโจ๊กโจ๊กใส่
เนฟเซน
เออ
ใส่เอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออซ้ำนั่นก็ได้เห็นละ
เดี๋ยว
เอาอัน เอาแนวกินสัตว์เนาะเอาหน้าคนเบลอเนาะอิหยังล่ะบัดเนี่ย
เออนั่งนั่งสบายเลย
โอ้น้ำดื่ม
เอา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 สบายเนาะ
โอเคนั่งเลยไป
เนี่ยนะ
เอาได้เหมือดล่ะได้เหมือดล่ะ
จ้าจ้า
สวยหรือบ่ฉันสวยหรือบ่ฮะ
สวยสวยอยู่พี่จุ้ย
สวยอยู่เนาะ
ฉันสวยปะ
สวยทุกคนสวยทุกคน
แม่ก็ว่าเอาจังไดมา
อ่ะล็อกล็อกแนวกินเนาะ
โอเค
ลองนั่งกิน
เบิ่งแล้วสิถ่ายละ
อืมสุดท้ายแล้วค่ะ
กินให้เหมือนได้พี่
พี่พี่จุ้ย
เท่ากับเป็ดแต่เมืองรักให้เขา
เออโอเค
เอ่อ
แล้วก็ไปเบิ่งช่องช่องอะไรนะ
ปะไปละ
ปะไปรอ
อุ้ยขอบคุณหลายๆจ้า I'm so excited
ต้องไปปะไปรอ
ฮะ
เอาเอาจังใดล่ะเธอบัดนี้
สิ record แล้วเด้อ
หนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวอมบอกก่อนเดี๋ยวพี่อมเนี่ย
นี่แหละเบื้องหลังครับพี่น้อง
คนไทยเป็นหยุดดีอร่อยอร่อยนัว
อ่ะหยุดหยุดครับ
เออโอเค อะยัง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับอมอีกแล้วกับปั๊บไปแล้วมือนี้โอ้ยพี่น้องอมตื่นเต้นหลายพอคนงามจ้าอุ้ย
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ โอ้บไดลืนเด้อ
เห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์เออโทรศัพท์ อัน
เป็นยังไงแซ่บอ่ะ
ตัวจริงงามกว่า
มาคำนี้ละ
ตื่นเต้นแห้งมื้อนี้จากพี่พี่น้องอ่า
อืม เดี๋ยวบังดู
ครับ
อื
อืมหวานคุณครู่
มบ่ใส่กับแซ่บ
พี่น้องมาเด้อน้ำลายไหล
บ่ใส่กับแซ่บได้หนู
อืมโอ้
คักอยู่ได้เนาะ
แซ่บแซ่บ
อื
อืม
มเป็นแต่ผิวดีเนาะกินดีๆเนาะ
แมนมันคือผลไม้มันมีวิตามินืซีพี่น้อง
อ ม คักอยู่เด้
อืมกินให้หมดนะคะ
เลิศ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 
ดีใจคักพี่น้องเพราะป่านถึงร้อยทีหนึ่งเจออมหวานเนาะ
อืม กินสมเก่งคักเนาะเธอนี่เนาะ
แมนอมมาก
ฉันว่าฉันสมแล้วเธอก็ยังสมกว่าฉันอีกเนี่ย
ตะลิ่งปิ่งแน่บักม่วงแน่
อืม แต่ลิ้งปีกฉันก็มาก
ตะลิ่งปิ่งบักม่วงบักย่อม
อืมอืมอืม
อหย่างอีกว่าอมกินว่ากระบองเพชรอมกินล่าสุด
แล้วสิถ่ายตำบักหุ่งด้วยบ่เนี่ย
อืมใส่แต่บางหุ่งได้บัดนี้ อันแนวใส่เดี๋ยวแม่บัดนี้ แนวย่ำบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปเอามา
แนวย่ำแต่ต้องมีแนวย่ำดิ
แคบหมูน้ำที่เห็นอันนี้
อันนี้หอยเตียเลี้ยงเอานี่อันนี้น้ำ
อืม
โอ้ปานหอย
หอยเลี้ยงเอาบ่
อืม
อีหลีน่ะ
หอยเลี้ยงอันนั้นบ่
แน่เออแน่น่ะ
เออหอยเลี้ยงอันแล้ว
ในถุงเดี๋ยวแม่เดี๋ยวมา แม่
ก็แม่เป็นคนเอามาหอยเลี้ยง
โอ้
แล้วเลี้ยงได้พอ
บ่หมายถึงว่าเอามาเป็นพันธุ์บ่ต้มแล้วได้นี่
เลี้ยงนี่ อ๋อต้มน้ำแล้วตัวเนาะเอาไหม
เออ
ไม่ว่าแม่นหยังได้นี่มันจะไปกินหอยอันเอามาเป็นแม่พันธุ์นี่บ่ได้ได้นี่
มีอยู่ เออ บ่เอามาเอามาลองลองมือเนี่ย
มันทันอยู่บ่ล่ะฮึ
อันไหน
คันสิเฮ็ดแม่พันธุ์นะ
ทันแล้วสุกแล้วนะความหมาย
นี่หอยหอยต้ม
หอยอิหยังนี่
หอยหอยเชอรี่
หอยสลีค่ะ
งามเนาะ
หอยสลีหอย
สมัยตะกี้หอยสลีหลายหลายเดี๋ยวนี้
หลาย
โอ้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
นกนก
เดี๋ยวนี้เออดับแนวแล้วบ่เหลือแล้วคนกินหมด
นกกิน นกก็กินคนก็กิน
ไข่มันน่ะนะ มันเป็นโรคน้ำตำปลาหมด
เออ
แมน
บ่เหลือน้ำตำปลา
ผู้ใดสิตำเนี่ย
นี่เราเบื้องหลังโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกสิดาสุกแล้วบ่นั่นน่ะ
โอ้มันสุกมันมันหล่น
ลนแล้วจนอันนั้นแล้ว
มันก็สุกว่าปานนั้น
พี่พี่จุ้ยคือแม่สิตำ
อ่า
ให้เรากิวให้เรา
เอาไก่บ่ให้ยายเตี้ยตำแล้วเนาะ
ให้เราตำ
อะไร
บรรยากาศมันได้หมดได้หมดสู่หม่องเลยนี่
นอนเว้นก็เย็นดีนะพี่จุ้ย
จักไรนี่อยู่นี่
จักไรฮึ
สิบสิบ
เลิศเนาะ
พุ่นน่ะสาน่ะพี่จุ้ยแน่ๆมองแน่
อันมอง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 มันอันอันโกโก้ครับกับ
นี่อันนี้เฮาเฮาสิมากวดป่าแล้วมื้อหน้ามากวดเด้อ
เลิศมื้อหน้ามากวด
เดี๋ยวสิชวนเดี๋ยวสิชวน
อุ้ยได้เฮ็ดศาลาใส่นี่ก็เลิศคือกันเด้
แมน
แม่น
กลางน้ำ
เฮ็ดศาลาใส่ละหันหน้าเห็นหันใส่น้ำก็ยังได้เด้
แม่น
วันหน้าคตเป็นสิเฮ็ดอันรีสอร์ท
เถียงนาหน่อยบ่
แล้วก็เฮ็ดอันนี้สิขอเฮ็ดร้านเป็นร้านกาแฟกับ
โอ้อันนี้สิเฮ็ดเป็นร้านกาแฟ
รีสอร์ทใส่หม้องใดบัดนี้
ซะนี่แหละ
เนี่ย
จะเปลี่ยนหม้องนี้เป็นรีสอร์ทเลย
เป็นรีสอร์ท
ก็ได้อยู่เด้
หม้องที่เนี่ย
เฮ็ดเป็นบ้านเฮ็ดบ้านเป็นหลังนี่ได้
แล้วก็สระ สระ สระก็สิเฮ็ดเป็นน้ำตกพี่จุ้ยหม้องเนี่ย
เออโอ้มีดคือเขาดีแท้
แล้วก็จ้างดาราแทบเป็นสีเบิกมาลองน่
มีดไก่วัด
เอ
า
อ
มีดอยู่ไก่วัดมันเขา
อันว่าแม่นมีดวัดเนาะนี่เนาะ
คันไก่วัดมันบ่คมเออ
มีดบ้านเด้มีดบ้านเด้นี่บ่แม่นมีดวัด
มีดไก่วัดมันบ่เข้า
บ่เพราะว่าพระบ่มีหิน
เขาดีเป็นตาหน่าย บักฮุงไหมเป็นตะกรอบดีว่าสัน
กรอบบ่ อันที่จุดเด่นมาเนี่ย
ปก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 เลยนี่อืม
บ่แม่นของเราเนี่ย ของบ้านเพิ่นเนี่ยไปเรียนมาเนี่ย
บ่
มาเบิ่งในคลิปเอาเด้อพี่น้อง
ไปไล่ไปรักอยู่บ่
เจ้าของบ่หุ่งก็ได้ ดีแล้วดีดีดี
มักจะจะหมดเลยไปไล่เลยไปไล่บักฮุงเขาสู
ท้ายรถบัสท้ายรถ
อืมกรอบดีดีแม่ว่าปวดครับ
ใหม่ๆสดๆ
บักฮุงสดๆเนาะเป็นแต่เปิดร้านได้อยู่บนนี้จังสิเอาเอาตอนจังไดตอนจังไดมักตอนจังไดนี่
ตอนตามถนัดเอาเลย
ตามถนัดได้บ่
อืมบ่ค่อยได้ขูดดอกตัดเอา
อืม
โอ้ฟูมงามว่าสิฟักบ่ฮู้ว่าเป็นก็ฟักเป็นเนาะ
อ้าวผักเป็นละเนาะงามพอหมุนมันเสร็จบักม่วงนะงามคักอ๋อเป็นเมดได้นี่ เป็นเมดได้นี่
บ่ค่อยญ้องกันเลยติ
เป็นเมดแต่ว่าหาผัวบ่ได้นี่แล้ว
นั่นดิโฆษณาอีกแล้ว
โฆษณาเจ้าของได้นี่นะคุณแม่ โฆษณาเจ้าของอยู่ได้นี่
ติบข้าวคนละติบอีกแล้วบัดนี้ติ
เอา
กินทีละเทื่อละติบอีกว่าเฮาน่ะ
นี่
เธอละติด
ติบเก่าเรานี่ล่ะ
แต่มันกินบ่ทันเบิดติ
อันเรากินนั่นกับป่น
แสดงว่าเขาไลายได้เนาะอยู่บ้านนี่เนาะจังไดนี่ละบัดนี้จังได
มีพอได้กินอยู่
บ่หลายดอกแต่ว่ามักกิน เบิ่งดูเบิ่งเส้นบักหุ่งดูนี่เป็นตาตำแซ่บอยู่เดะพี่น้อง
เอาพวกแน่ผุนละเนาะคักแท้เด้เอาเจาะไอ้แจ๊ะนะ
เอาเจ้าไอ้แกะ
คักอยู่เด้เนาะ
พอละพอละ
เอ
อืม
ซ้ำนี่แหละ
อ
แผนกซับกันมีเด้สูมีแผนกซับนะแม่
มีเบิร์ดมีเบิร์ดมีเบิร์ด
ขอบคุณ
เพิ่น
แผนก
ค่ะ
ซับป้าไปรอ
มื้อนี้ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเห็นเบื้องหลัง
ช่องป้าไปรอค่ะ
เบื้องหลังทีมงานอร่อยนัว
ป้าไปรอก็มีอย่างเกาะ
โคชัวแน
ซัวแน่
ครัวแน่
่
ชัวร์แน่
ครัวช่วยแน่
ชั่วชั่วแน
ครัวชั่วแน่
ครัวชัวร์แน่
แน่
เออช่วยแน่
ชัวแน่ชัวแน่
แช่นัว
แช่นัวชัวร์แน่
เออ
ชัวร์แน่ ชัวร์แน่
เออช่วยแน่
เออ
ครัวชัวร์แน่ค่ะเมื่อนี้โอ้ทีมงานเนี่ยเหนียวแหน่นคักเด้อ
โอ้มีแห้งได้ป่ะเนี่ยมีแห้งได้
อันนี้คลิปเบื้องหลังกันบ่เนี่ย
สุดยอดเลย อืม
เบื้องหลัง
เหนียวแหน่นคักเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
เบื้องหลังทีมงานอร่อยนัว
นั่งจมโปมเจมเปมเนี่ยถาเบิ่งเฮาอยู่เนาะเนี่ยเนาะ
ท่าซุมกัน
ล่อเบิงถาซุ่มถาซิม
คักเลยเด้เออถาซิมเด้เครื่องมันหลายเราเป็นตาแสบเนาะ
ตำบักหุ่งจะแพงเครื่อง
แทงเครื่องเราบ่คักว่าติ
เครื่องเครื่องมันสิบ่อร่อย
อืมหอมนี่
เพิ่นว่าเฮ็ดนาอย่าแพงกล้าไปค้าอย่าแพงทุน
หวัดดี
ลงทุนหลายก็กำไรหลาย
สิบ่ขาดทุน
บัดขาดก็ขาดคักขาดแน่
เอ้
ขาดก็ขาดหลาย
ว่าติ
ย
ได้ก็ได้หลาย
แม่นอยู่ดอกแม่นความเพิ่นว่าอยู่ดอก อือแต่แซ่บ
เออสิบ่ได้เปิดร้านขายตำบักหุ่งบ่บัดนี้ก็ส่งเป็นตาแซ่บแท้
สิได้ขายแต่ไทเฮานี่แหล้วคันเพิ่นบ่มาซิมให้อะ
อืม โอ้ หอมดีเว้ย
นี่คือแล้วแล้วเนี่ย
ว่าน้ำลายแตกเป็นตานัวแท้
เอาซิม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 หน่อยค่ะ
น้ำลายเหี่ยเด้
เอาผู้ต่ำกับน้ำลายออก
อืม
ยังไง
คักแล้วอยู่เด้
คักและบ่
คักแล้ว อืมเป๊ะเป๊ะอืม
พี่น้องเอ้ยคนตีเว่าคือแม่นอีหลี
แซ่บแห้งอีหลีแซ่บแห้งค่ะ
เอาเรียบร้อย
โอ้คักเนาะคัก
ครับ เบิ่งอันอันมากินข้าวครับ นี่ของพี่จุ้ยพี่จุ้ยเราสิกินตำบักหุ่งซุ่มกันแม่เราตำเอาไปจัดก่อน
แต่เสียบเนาะ
ทีมงานมาพี่จุ้ย
ทีมงาน
เอามึงนี้ได้บ่เฮา
มองนี่ล่ะ
นั่งโต๊ะเนาะ
อืมคือเก่าออกแบบเก่า
ยุดหันนี่ไปข้างหนึ่ง
ขอหัน เอาเหรอใช่
อันขัดนี่มาอยู่ข้างของเฮากันนึงนะ
ผม หันหลังจากงานสัก เรียนโอเพนนิ่งนี่ดีป่ะ
อืม
บอครับพี่ยุทธคือหันหน้ามาทางนี้ ผมมีสายไปข้างหลังอ๋อมันค่อยงาม
เออเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอันนั้นไหมเนี่ย
งาม
โอเคมึงนี่ก็ได้
เพราะหันเขาสาดมาทางนี้แล้วไง
อะ C O C O ยายเตียแล้วบอกแล้ว
อืม
ไปซื้อมาแต่ใส่ขึ้นมาสูงหน่อยบุญ
ยวนท่าเสด็จ
ขึ้นเลิศเถอะ
อันนี้ อันนี้ข้างหน้า
พระโตเลยไทยธรรมดา
อันนี้คือเบื้องหลังจ้า
เบื้องหลัง
คลิปเขาคนละติบ
อืม
ป้าตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บ
ที่กินแล้วนี่นะครับ
เอา
เอาฮ้อนๆเลย
ไปะทายไปนี่เฮา
บ่อันมันนั่นที่เขามันดีเนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม มาวันนี้จัดการเลย
มากินค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก
เอาเจ้ากินก่อนคอยตามให้เจ้ากินก่อน
เอามา โอ้ยน่าเอาจำมึงดูสนา
เอ อเอาแม่
เขาต้องเจ้ามันหลายอยู่
อืมแซ่บอีหลีอะ
คุยเลยดินี่บักหอยแม่เราเลี้ยงไว้เนี่ย
บักหอยหอยเลี้ยงนั่นเนี่ย
แม่น
เลี้ยงไว้ แต่ก็มีส่ำนี้ล่ะ
บ่แม่น
มีหลายกรณีอยู่ไม่ต้องออกมาเท่านี้
แม่นบ่
ผมบอกดักแม่ไว้ซื้อ
อัน
เนี่ย
มาแต่หน้าบ่นี่มาแต่หน้าบ่คือจั่งใด
ใช่ใช่
อยู่หน้าอยู่ตัวเราเนี่ย
อยวนเอาเลี้ยงใส่ท่อไว้
ตัวน้อยๆได้เอามาเลี้ยงเนี่ย
แม่นบ่
เบิ่งได้คือมันมีขี้หินขี้ดิน
บัดนี้ บัดนี้อันเอาอิหยังอันเกลือมันน่ะ
ผัก
เอาผักธรรมดาเขานี่
ผักอยู่สวนเฮาล่ะไปให้มันกินเลย
ผักผักจังไดที่เหลือเนี่ย
อีปูเด้อีปูได้เลี้ยงบ่
อีปูว่าในทดลองมึง
อื
ทดลองอยู่เทื่อนึงเนาะมันร้อนมันตาย
ม
เออย่ามบางหันบ่ได้มุ่งเลยบ่จัก
อืม
เอากินเลยกินเลยบัดนี้เอาลุยลุยลุย
ฮื้อนี่คือหยังวะติ
แซ่บแซ่บ
บ่
เฒ่าแล้วอย่าไป
เอาซื้อร้านว่าหยัง
กับซื้อร้านก็อร่อยนัวคือเก่าหั่นล่ะ
ยายเตี่ยบ่
เดี๋ยวเจ๊อร่อยอร่อยนัวแล้วนะ
ยายเตี่ยพาแซ่บบ่
อืม
เดี๋ยวอยู่สิจัดให้เด้อ
นี่คือเบื้องหลังที่แท้ทรูพี่น้อง บางคนก็บ่เคยเห็น
ช่องช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
ขั้วชั่วแน่
ขั้วเชอแหน่ขั้วเชอแหน่เอออ่อนเอินถึงแล้วเอินถึงแล้วเนี่ยก็
ขั้วชั่วแน่
ผู้ช่วยแน่น้อยแน่
น้อยแน่น้อยแน่น้อยแน่
ขั้วชัวแหน่
แน
เออขั้วชั่ว่แน่
ครัวเชื่อแน่
เออขั้วชัวแหน่ขั้วเนี่ยก็
ชั่วชั่วแน่
ครัวบ่ไทยบ่ไทย
แน่
อืม
ครัว
ขั้วชัวแหน่
เออครัวเชื่อแน่
เอ
ขั้วชัวแหน่
อ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ะ อยากเห็นน่ะ
อะมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
พ่อบอกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปนะ
เออ
เอาเอาถึกแบนถึกแบน
เอาเอาว่ะอืมอืมอืมเอาเออโอเคโอเค
เอาใส่
นี่นี่ตากล้องตากล้องคือรอแท้
อ่าได้ได้ละได้ละ
แบบตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับยินดีครับ
นี
เสร็จแล้ว แนะนำไปสามเทือแล้วคลิปนี้
เอาอ่ย่าไฟอย่าไฟอย่าไฟ
บ้า
เออเออแปะรถเพราะมันดำแล้ว
นี่เด้อเบื้องหลังอีหลีที่แท้ทรู
จะเปิดเพอเบอร์ออกเลยนี่
เออ มาเอาหนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ได้
ไม่สวยฮ่าคน คน คนหน้าตาดีเท่านั้นที่กินหวกได้
อืมกินได้กับเจียวปลาแดก คู่แท้และแน่นอนนะคะ
ผู้แท้แน่นอน โอ้ยเตียแล้วป่ะ
เอายายมาอย่างไรยาย
เนี่ย
ยายเตี๋ยวมากินหวก
อ่ะ ไอเตียเรามากินหวกแล้วสิ
อืม
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยายสิซี
ให้เป็นกำลัง
แล้วแล้ว
มันก็ได้
ใจ
สิแล้วสิต่ำนี่แหละ
เอาจำปลาแดกเป็นละนอมาตี
เป็นไง คือกบบ่
มันคักเด้
ไข่เธอแหละคือกันนี่เตียเขาเอ้า
เอาเอาเจ้าของสองจำก่อนเร็วๆเดี๋ยวขอจำ
บ่บ่ให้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 
ให้เป็นผู้รังเกียจบ่ให้จังได
เออให้ผู้รังเกียจให้ผู้รังเกียจกินก่อนให้อ่ากินแซบแบบนัวๆกินก่อน
ผู้รังเกียจบ่ อื
เป็นเกียรติหลายเด้อกินแซ่บแบบแบบ
อืม
มันมัน
น้องมากินน้ำพี่น้อง
มันมันสิอิ่มข่อยอยู่บ่ล่ะ
เอาหลายๆรสเอาโบโพแล้วเด้ออืมลองเอ่อรส
ปลาก็เป็นแต่แซ่บแท้ เทื่อหน้าเด้อต้องใส่อันใบบักพริกหยอดบักพริก
แมนเออเนาะเป็นยอดพริกกับยอดอันนั้นเด้อเป็นยังไงเคียนนัวบ่
อื ม อืมอืมอืม
ได้บ่
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเขาลองกินมึงเนาะเทื่อเทื่อแรกเทื่อแรกมันสิตายเบื่อบ่
แซ่บแห้ง